ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 32 ค่ะลูก คณิตศาสตร์รอบตัวนะคะ คณิตศาสตร์รอบตัวเราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะลูกได้แก่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา รูปเรขาคณิตที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของรอบตัวนะคะ สิ่งของต่างๆที่มีขนาดแตกต่างกัน แล้วก็เรียนรู้เวลาในแต่ละช่วงวันนะคะเขาให้เราวงกลมรอบภาพสิ่งที่บอกวันเดือนปีนะคะ มาดูวงภาพที่1กันก่อนนะคะ อันนี้คือตัวเลขจากปฏิทินใช่ไหมคะ ตัวเลขจากโทรศัพท์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะ ก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของขนาดนะคะลูก ขนาดเล็กนะคะ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ สิ่งของรอบตัวก็มีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปเวลา เวลาก็จะมีเวลาเช้าใช่ไหมคะ ตอนที่เราตื่นนอน เวลากลางวันนะคะ แล้วก็จะมีเวลา ตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะมีเวลากลางคืนนะคะ เวลาในแต่ละช่วงวันก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เขาบอกให้เราวงกลมล้อมรอบ ภาพของสิ่งที่บอกวันเดือนปีภาพไหนคะที่บอกวันเดือนปี อะไรเอ่ย ปฏิทินใช่ไหมคะ บอกวันเดือนปีเราก็ทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาแล้วเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า2เลยนะคะลูก เขียนแผนภาพและตัวเลขแสดงผลรวมในช่องว่างนะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อน มีดาวอยู่4ดวง กับดาว2ดวง รวมเป็นดาวกี่ดวง รวมเป็นดาวกี่ดวงคะ4บวก2 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้อยู่6ดวง ก็ไปวาดตรงกลมเลย 1 2 3 4 5 6ต่อไปมาดู มีดินสออยู่1แท่ง ซื้อมาเพิ่มอีก8แท่ง รวมเป็นดินสอกี่แท่ง รวม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รวมเป็น9แท่งก็เขียนเลข9ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดรูปดินสอ9แท่งใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้ดินสออยู่ทั้งหมด9แท่งใช่ไหมคะ ต่อไป มีปลาอยู่3ตัว ว่ายมาอีก4ตัว รวมเป็นปลากี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 รวมเป็นปลาอยู่7ตัวก็เขียนเลข7ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็วาดรูปปลาลงไปในวงกลมทั้งหมด7ตัวนะคะ เหลืออีก2ข้อนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับในวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ